เลยมาจากไหนไหนชอบนายและปิดไปเลยนะไหนไหนเหมือนแบบเสียงนาศิกของฝรั่งลังนายมาเกือที่จะรู้สึกไหนมาแล้วหายใจได้ด้วยมาเกือที่จะรู้สึกเก็บคำแบบเนี้ยเก็บคำแบบนี้แล้วกรุ๊ฟมันจะชัดด้วยกรุ๊ฟเนี้ยชัดๆดยนะเอาอีกทีแบบมันยังไม่ค่อยใส่อะไรได้เยอะกว่าน,นี้ แค่นี้กองต้องหายใจให้เธอหนึ่งก้อนค่ะฉันพี่พี่ไอาจู๊ดฉันฉันฉัน ไม่มีใครกลับมาถูกสอนแรับบกว่าขึ้นมาอยู่ในยอดดอยไปแล้วเหมือนพี่ไปชิดลมแล้วกลับไม่ก็เรียนไม่ถูกเฮ้โอเค มองเกับเขาดูมีความสุซสายตาที่คุณมีให้เธอคือทุกๆอย่างแต่สิ่งที่เป็นเรื่องสำคัญนั่นคือสายตาของเธอที่มองดูด้วยความรักและความจชื่อมท่าที่ที่สมที่มีเขยื่อยู่ข้างกายเป็นอะไรที่เหมาะสมทุกอย่างพูดกันในทุกๆด้าน แต่ทำไมก็ไม่รู้หัวใจยินได้เห็นเธอกับเขาใกล้ๆน้ำตามาันไหลออกมาไม่รู้ตัว oh. ไม่รู้ว่าฉันอิจฉาหรือว่าสุดใจน้ำตาที่ไหลน,นั้นไหลมา,าจากจางไหนเป็นเพราะฉันเสียใจโอ้หรือเป็นเพราะฉันเชื่อใ อยากให้เป็นเขาเลยเพราะว่าฉันมันยืดช้าหรือว่าสุดใจน้ำตาที่ไหลนั้นมันไหลมาจากไหนเป็นเพราะฉันเสียใจหรือเป็นเพราะฉันเชื่อชจ ไม่อยากให้เป็นเขาเลยพูดจง่ฮเ้ยอลรต้องไปเก็บรูปนี้เก็บรูปนี้เก็บรูปนี้รูป ก็แค่ลงมาใช่ไหมครับใช่ใช่คือเป็นลงมาเลยและลงมาเท่ๆเลยเฮ้ยเลียรนโน้ตเลยนะรีบเคลียร์รีบเคลียร์ทุกโน้ตเคลียร์ให้หมดทุกโน้ตเฮ้เฮ้จัได้แต่โน้ตสุดท้ายระหว่างทางนี่แบบระหว่างทานระหว่างทางไปเคลียร์ระหว่างทานต้องไปเคลียร์แล้วไปเฉยๆแล้วไม่ได้เคลียร์เฮ้ยเฮ้ยถ่าย อัไว้ได้ไหมครัอัดไว้ดีกว่าเฮ้ไม่อไเหมือเดิม้นเ้ย่พูอยากให้เป็นเขาเลยพูดตรงตรงผิดน้อ อันนี้เลิศดาอันนี้เลิศดาทำอีกไม่ได้แล้วขอมาขอตอนจบอีกนิดหนึงครับเลิศดา่เมื่อกี้อะแล้วอย่าลืมไม่ต้องนเมื่อกี้นะจะไหนมันกี่มีแต่มีแบบเกือบจะขาดใจตายแล้วเลยจะเกือบจะขย่อยอะ ฉันควรจะยินดีที่เห็นเธอสุขสมมากกว่าที่จะรู้สึกไม่อยากที่เป็นเขา แล้วด,าต,ดา,าต้องคิดแล้วอ่ะเออต้องคิดอันนี้ใช่ไหมครับประมาณอย่างเงี้ยไม่งั้นเดี๋ยวไม,ไม่ไม่เลิศคือจบโชว์อ่ะให้มันเหมือนแบบเฮ้ยมันมันร้องมนันเนยเนยแต่มันยังเหลือทีเด็ดตอนรอบสุดท้ายเนอะปะไม่มีสักพลาดสักจุดอ่ะเก็บหมดเก็บหมดเออเก็บหมดโห,ม,ดหม,ดมันิเหนื่อยมากเลยอ่ะเหนื่อยกว่าอันที่แล้วอีกอ่ะเฮ้ยแต่อย่างเงี้ยต้นยิงต้องแบบต้นยิงต้องแบบมูฟไปด้วยเวลาร้องนะไม่งั้นเดี๋ยวพออยูนเวทีจริงๆอ่ะมันจะเวทีมันใหญ่เนเนยอ่ะ ตอนเช้าวิ่งกับเพื่อนด้วยใช่ไหมวิ่งเหรอวิ่งวิ่งต้องวิ่งวิ่งยาวและหนักขึ้นมันก็ได้นะไม่ต้องเหาะอย่างเดียวก็ได้จ็อกกิ้งสิบรอบพอก็ตายแล้วเอาอีกห้าแล้วก็อาทิตย์หน้าก็เป็นสิบเลยวันพรุ่งนี้นะครับสิบเลยสิบรอบยี่สิบรอบอ่ะเจมส์ขอบคุณครับครับเมื่อกี้อัดกับพี่แนนไปแล้วนี่ลองลองไปประมาณเท่าไห สวัสดีครับสวัสดีครับลูกเพลงน่ารักดีชอบครับผมผมก็ได้เพลงทุกทุกวีคเลยครับดีออกมอกระเจมดีแบบเทพทีร่รบบดูไม่โตไปอ่ะอะไรนะครับดูไม่โตแบบ